การใช้งานจริงของเครื่องดูดฝุ่น ยี่ห้อนี้นะฮะ สามารถซื้อได้ทุกคนนะผมบอกได้เลยว่าใช้ดีมากๆเลยไม่ว่าคุณลูกค้าจะใช้เป่าใช้ดูดนะตอนนี้ผมใช้เป่าอยู่นะในระหว่างที่ผมเป่าเนี่ยเป่าข้างฝาเป่าทุกทีนะ ในห้องพระนะในห้องพระห้องโถงห้องข้างนอกลูกค้าทุกๆท่านครับสามารถเป่าได้ดีมากๆเลยทั้งเป่าแล้วก็ดูดนะคุณลูกค้าเดี๋ยวดูเลยนะอ่าเพราะว่ามันเป็นร่องนะอ่าร่องบ้านอ่าเขาเรียกว่าร่องอ่าที่อยู่อ่าร่องกระดานนะอ่าร่องกระดานเนี่ยมันจะมีขี้ฝุ่นนะมีขี้ฝุ่นที่อยู่ในร่องนะไม่สามารถที่จะเอาออกได้เราสามารถที่จะดูดอ่าเพราะว่ามันแรงดูดมันดีมากๆเลยสำหรับเครื่องดูดตัวนี้นะอ่าดูดขยะในร่องนะอ่าดูดเสร็จเป่านะทำได้ทุกอย่างเลยทั้งดูดทั้งเป่าฉะนั้นอ่าลูกค้านะผมบอกก่อนว่า สำหรับอ่าสินค้านะอาตกานี่ผมกล้าพูดเลยว่ามันดีมากอะสำหรับเครื่องดูดฝุ่นอ่าตัวเป็นถังใหญ่แบบนี้นะอ่าผมสำหรับผมนะผมใช้แบบนี้อ่าคุณลูกค้าสามารถที่จะเลือกได้เลยและผมปักตะกาไว้ให้แล้วนะถ้าคนสนใจอ่าใครสนใจแบบอ่าตัวใหญ่ๆแบบนี้คุณลูกค้าก็สามารถใช้ได้อ่าดีเลยทีเดียวนะผมกล้าพูดเลยอ่าไม่ว่าดูดไม่ว่าเป่าไม่ว่าอ่าทำความสะอาดแบบไหนนะเป่าแห้งเป่าอ่านะคุณลูกค้าดูเอาเองนะเนี่ยที่ผมอ่าใช้นะบนบานทั้งทั้งหลังเลยแล้วก็มาข้างล่างด้วยนะแต่ผมถ่ายไว้ข้างบนอย่างเดียวขอบคุณมากครับ